สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บต้อนรับเข้าสู่รายการ Nine Entertain นะครับ เช้าวันนี้อยู่กับพระโตแล้วก็พี่แป๋วนะครับผมคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเวลาเราขยับมาเร็วขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็
ยังไงนะ อืม
นี่ไงเป็น 11โมงครึ่งเป๊ะๆเลยนะครับ ส่วนตอนกลางคืนเนี่ย Night Flight เราขยับไปเป็น3ทุ่ม20 โดยประมาณ
อ่า
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชมครับอัปเดตข่าวบันเทิงกันเลยเช้านี้
อ่า โอเค เริ่มต้นข่าวแรกนะคะ กับเรื่องดีๆของปูไปรยา ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตสันถวไมตรีสำนักข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้น้องปูเขาก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานเพื่อสังคมมาก็ 3 ปีได้แล้วนะ
ใช้เวลานานทีเดียวแล้วก็พิสูจน์ตัวเองได้น่าชื่นชมมากๆนะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีบางคนสงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเป็นวิธีการที่คาดหวังจะต่อยอดวงการบันเทิงลักษณะโกอินเตอร์หรือเปล่าลองไปฟังเธอกันครับ
อืม อืมอืม
หลังทุ่มเทแรงกายแรงใจลงพื้นที่ทำงานเพื่อสังคมอย่างหนักมานานกว่า 3 ปี ในฐานะสมาชิกกิตติมศักดิ์ของ UNHCR ล่าสุดเมื่อวานนี้นางเอกซุปตาปูไปรยาลุนเบิร์ก ก็ได้เข้ารับการแต่งตั้งเป็นทูตสันถวไมตรีคนแรกของประเทศไทย และคนแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากสำนักข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ UNHCR ค่ะ โดยสาวปูไปรยาเผยว่าตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ได้ทำงานเพื่อเพื่อนมนุษย์ ไม่เคยได้รับค่าตอบแทนแม้แต่น้อย แถมยังออกค่าใช้จ่ายเองทุกครั้งที่ลงพื้นที่ และยังได้ร่วมบริจาคเงินเข้าองค์กรดังกล่าวทุกเดือนอีกด้วย เพราะเธอคิดเสมอว่าการเป็นดารามานานกว่า 13 ปี ได้รับทั้งชื่อเสียงและเงินทองมากมาย จึงอยากจะตอบแทนกลับคืนสู่สังคมบ้าง ก่อนจะย้ำชัดว่าการได้เป็นทูตของ UNHCR ในครั้งนี้ ไม่เคยคิดจะใช้เป็นบันไดต่อยอดโกอินเตอร์ในอนาคตค่ะ
ปูว่าดาราเป็นกระบอกเสียงที่ดังมาก เราก็พอทราบเราสามารถขายสินค้าอะไรก็ได้ เราทำอะไรบางครั้งเราก็ยังเป็นกระแสเลย แต่ในเวลาเดียวกันเราสามารถชี้แจงปัญหาในสังคมได้ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งปูว่านั่นคือการใช้กระบอกเสียงในทางที่ถูกต้อง แล้วอย่างที่บอกอาชีพดาราถูกสร้างขึ้นมาเพราะสังคม ถ้าไม่มีสังคม ดาราไม่มีอาชีพ และในทางกลับกันเราได้รายได้เยอะมากจากสิ่งที่สังคมมอบจากเรา ในทางกลับกันเราทำอะไรคืนเพื่อกับสังคมหรือเปล่า นั่นคือเหตุผลที่ปูถึงได้ต้องทำงานสังคม
ด้านผู้แทนข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยก็เปิดใจกับนายเตเทนว่า รู้สึกดีใจที่ปูไปรยาให้เกียรติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ UNHCR และเชื่อมั่นว่าสาวปูจะเดินหน้าช่วยเหลือสังคมได้ดี และเต็มที่ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศเหมือนที่ผ่านมาค่ะ
She actually came to us and basically said, look, I'm here, I have a certain public profile, and what can I do to help refugees? So she actually chose us. And since then, she has really proven to be extremely dedicated, extremely compassionate in promoting the cause of refugees.
โดยปูไปรยาจะต้องปฏิบัติงานร่วมกับบุคคลผู้มีชื่อเสียงระดับโลกของ UNHCR ทั้งแองเจลิน่าโจลีทูตพิเศษของ UNHCR นางเอกฮอลลีวูดเคทบลานเชตพระเอกเกาหลีจองอูซอง และเหยาเฉินจากประเทศจีน รวมทั้งเจอดูอานีจากแอฟริกา ซึ่งภารกิจแรกในฐานะทูตสันถวไมตรีของ UNHCR ของนางเอกคนเก่งจะเริ่มต้นในวันที่ 5-8 กุมภาพันธ์นี้ โดยสาวปูจะเดินทางไปยังค่ายผู้ลี้ภัยที่ประเทศจอร์แดนเป็นแห่งแรกค่ะ
น่าชื่นชมมากๆนะครับเป็นกำลังใจให้เธอในการปฏิบัติหน้าที่และบทบาทนี้ให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ นะฮะเอาไปต่อกับอีกหนึ่งสาวปันปันสุทัตตาแววมาว่ากำลังคุยกับหนุ่มคนใหม่เห็นว่าวันเกิดมีการยกเค้กไปให้ด้วยนะอะไรอย่างนี้
ครับผม อ๋อคนก็เลยจับตามองว่างั้น
ใช่เราสงสัยไงว่าแล้วอย่างเงี้ยคือสถานะอะไร
อ๋อเดี๋ยวไปถามเธอกันรวมถึงเรื่องที่มีคนพูดว่าพอเป็นนักแสดงอิสระแล้วเนี่ยงานเธอหด
อ่า
จริงไม่จริงถามเธอดูครับ
ถึงพักหลังมานี้จะไม่ค่อยได้เห็นหน้าใสๆของสาวเซลฟ์ปันปันสุทัศตาทั้งในจอแก้วและจอเงินบ่อยเหมือนที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้แปลว่ากระแสของเธอจะตกเพราะข่าวเฉานะจ๊ะ แต่เจ้าตัวเลือกที่จะขอรับงานแสดงแค่ทีละเรื่อง เพราะอยากทุ่มเวลาให้ความสำคัญกับการเรียนชั้นปีที่ 2 ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตามที่คุณพ่อเคยออกปากขอไว้มากกว่าค่ะ
ทีละเรื่องค่ะ พ่อก็บอกว่าแบบเล่นได้นะ แต่ว่าต้องเรียนนะ ต้องเรียนให้จบนะ จะให้คิวได้แค่เสาร์อาทิตย์พฤหัสเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย จันทร์ถึงศุกร์หนูก็ต้องเรียนหนูขาดเรียนไม่ได้ จริง ๆ เสียดายนะคะ จริง ๆ แล้วตัวเราอยากรับมาก ๆ แต่ว่าอย่างที่หนูเคยบอกไปว่าความรับผิดชอบที่หนึ่งก็คือการเรียนคือเรียนให้จบก่อนทำอะไรก็ได้เลย แต่เรียนให้จบ
เรื่องงานกำลังไปได้สวยผิดกับเรื่องหัวใจที่บอกเลยว่าอย่างว่างสนิท แม้จะมีภาพที่เธอยกเค้กไป birthday ไฮโซหนุ่มนอกวงการฟิล่าเมื่อเดือนก่อน แถมฝ่ายชายยังโพสต์รูปคู่กันในอินสตาแกรมอีกด้วย เล่นแบบนี้เรียกว่าโสดไม่สนิทหรือเปล่าจ๊ะ
เป็นเพื่อนกันปกติเลยค่ะวันนั้นเป็นงานวันเกิดใช่ไหมแล้วหนูเป็นคนถือเค้กพอหนูเป็นคนถือเค้กก็เข้าไปก็โพลารอยด์ก็ถ่ายรูปแชะแต่หนูพอไม่เก็บรูปก็เขาก็เก็บรูปก็เหมือนคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวจะลงรูปนะซึ่งถ้าเกิดมันมีอะไรจริงๆอ่ะลงรูปรู้ว่าเป็นข่าวแน่นอนก็ไม่ให้ลงแต่นี้ก็ลงได้ปกติก็ลงไปก็โตขึ้นสเปคก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วจากเด็กๆก็จะเป็นแบบนึงโตขึ้นมาก็เป็นอีกแบบนึงอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็อาจจะชอบคนที่แบบมั่นคงแบบใช้ชีวิตเรื่อยๆไม่หวือหวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคลียร์ชัดแบบนี้หนุ่มๆคงถอนหายใจโล่งอกกันเป็นแถวเลยใช่ไหม
ออกเมาส์มอย เอาละครับมาถึงช่วงของเมาส์มอยซอยแก้วดูซิว่าเขาเมาส์เรื่องอะไรกัน
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ขากินขาชอบขยับเข้ามาใกล้ๆจ้านักแสดงหนุ่มเขตต์ ธาราเขตเขาบุกมาเชิญชวนไปร่วมงานของกินริมน้ำที่ครั้งนี้จะรวมเอาร้านอาหารยอดฮิตชื่อดังจากตลาดตั้งแต่ริมปิงถึงตาปีกว่า 200 ร้านจากทั่วประเทศพร้อมเนรมิตบรรยากาศแบบโบราณมาตั้งอยู่ใจกลางเมืองแถมด้วยกิจกรรมอีกมากมายใครสนใจห้ามพลาด 2-15 กุมภาพันธ์นี้ที่ศูนย์การค้า MBK Center จ้า อีกหนึ่งกิจกรรมดีกับงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี 2560 งานนี้จะได้ชมการสาธิตและนิทรรศการที่ให้ทั้งความบันเทิงและความรู้ ทั้งการฝึกการสอนยุวศิลปิน การแสดงโขน การสาธิตทำชฎา รวมทั้งเครื่องประดับเครื่องแต่งกายโขนด้วย นอกจากนั้นยังมีลานตามรอยพ่อรู้พอเพียง งานวิถีชุมชนคนสมุทรสงครามอีกด้วยใครสนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ฟรีเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ ณ อุทยานร2 จังหวัดสมุทรสงคราม หรือชมทางช่อง 9 MCOT HD ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงค่ะ
เมื่อกี้เห็นไหมเจม
กลับมาช่วงนี้
มาสีสอ
เรียกว่าไวโอลินแล้วกันนะจะดูคลาสสิกกว่า
ตึงเฮ้ยมุก ขอบคุณที่ช่วยแก้เล่นมุกพยายาม
<laughs> นะจริงๆต้องยอมรับเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีมากผู้ชายด้วยกันเองยังต้องมอง
<laughs> อือหือ
นะสไตล์เขาดีมากเดี๋ยวมีข่าวของเขาให้อัปเดตด้วย
ใช่ แต่ว่าตอนนี้มาดูข่าวนี้กันก่อนนะคะแม้ว่างาน9ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานที่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนและองค์กรพันธมิตรร่วมกันจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จะจบลงไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะแต่เดี๋ยวตอนนี้เราจะมีภาพบรรยากาศสุดประทับใจที่ประชาชนมากมายเหลือเกินนะคะเดินทางมาร่วมงานเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9 ค่ะ
ตลอดระยะเวลา 2 เดือนเต็มที่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนร่วมกับองค์กรพันธมิตรร่วมกันจัดงาน9ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็ได้รับความสนใจจากพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดมาทั้งการมาร่วมชื่นชมนิทรรศการ 9 หมวดแห่งพระอัจฉริยภาพรวมถึงการเขียนปณิธานความดีลงบนใบโพธิ์ทองซึ่งเปรียบดั่งคำมั่นสัญญาว่าจะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ตลอดจนการรับชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติและวิดิทัศน์พระราชกรณียกิจการทรงงานเพื่อปวงชนชาวไทยมาตลอด 70 ปีแห่งการครองราชย์ก็สร้างความประทับใจพร้อมเรียกน้ำตาแห่งความตื้นตันจากหัวใจชาวไทยทุกครั้งที่ได้รับชมค่ะ
ตั้งใจมาวันนี้วันสุดท้ายจะมาที่นี่ด้วย แล้วก็จะพอดีเพื่อนเพื่อนไม่เคยยังไม่ได้มาก็เลยชวนเพื่อนมา
คือเด็กรุ่นใหม่นี้อาจจะไม่ทราบอะนะคะแต่นี้รุ่นอย่างเงี้ยรู้ แล้วยิ่งมาดูอย่างเงี้ยนะคะก็ยังคิดยิ่งคิดถึงท่านน่ะ ดูทีไรก็น้ำตาไหลทุกทีทำงานมาจนเกษียณอายุนะคะ ท่านสั่งสอนอะไรมาเราก็ตามท่านนะคะซื่อสัตย์สุจริตทำงานราชการก็ปฏิบัติให้ดีที่สุดนะคะตามแนวทางของพระองค์ท่านนะ
สอนลูกๆนะคะ แล้วก็ให้เขา เดินตาม
อีกหนึ่งความประทับใจที่ผู้ร่วมงาน9ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือการแสดงและการจัดการเสวนาเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่คัดสรรมาให้ชมกันตลอด 2 เดือนซึ่งการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ผ่านเสียงร้องของศิลปินวงดนตรีสุนทราภรณ์คลื่นลูกใหม่ในวันปิดท้ายการแสดงเมื่อวานนี้ก็ตราตรึงใจผู้ชมไม่น้อยเลยละค่ะ
ขาดเรือนแบ่ง พำนักนอนขาดญาติบิดรและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม
เวลาร้องแต่ละครั้งนี่เราจะต้องคิดว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ซึ่งรัชกาลที่9ครับซึ่งก็ ทรงเป็นถือว่าเป็นศิลปินแห่งโลกของโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะร้องเพลงออกมาสื่อสารออกมา เราจะต้องทำให้ดีที่สุดครับ
และเช่นเคยกับปฏิทินพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ทั้ง 9 แบบที่มอบให้เป็นที่ระลึก ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้แจกกันนับพันฉบับ กับรูปแบบใหม่ที่มีชื่อว่าทรงผนวด โดยศิลปินณรงค์ศักดิ์มุ่งมิตร ที่ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเปรียบดังของขวัญล้ำค่า ที่จะเก็บรักษาและเทิดทูนไว้สุดหัวใจค่ะ
ขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมงานกับเราตลอด 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ ส่วนตอนนี้ครับ อัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อเจมส์มามาแล้วจ้า
เจมมาพูดติดอ่างเลย
<laughs> คือต้องบอกว่าหลายคนถามตลอดนะครับ ว่าทำไมถึงยังไม่มีแฟนสักที
<laughs>
กลัวเรตติ้งตกหรือเปล่าก็มีเหมือนกันนะ
นะเดี๋ยวเราต้องไปฟังเขาแต่ว่านี่เดี๋ยวพามาดูเรื่องนี้ด้วย
ครับ
ฮัม อึนจอง คือคนนี้เขามาร่วมแสดงหนังประกบคู่กับเจมส์มานี่แหละพาไปคุยก่อน
เป็นอีกหนึ่งหนังรักที่เตรียมเข้าฉายต้อนรับเดือนแห่งความรักเลยทีเดียวค่ะสำหรับภาพยนตร์ My Memory 1.44 พื้นที่ความทรงจำที่ได้หนุ่มตี๋สามีแห่งชาติเจมส์มา มาประเดิมจอเงินครั้งแรก ประกบไอดอลสาวแดนกิมจิฮัมอึนจอง แล้วเรื่องราวของหนุ่มไอทีที่เทคโนโลยีนำพาให้รู้จักกับความรัก ซึ่งแม้เรื่องนี้นางเอกคนสวยจะเป็นคนต่างชาติ แต่ภาษาก็ไม่ใช่อุปสรรค แถมทุกคนในกองถ่ายยังสอนสาวอึนจองพูดภาษาไทยน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยล่ะค่ะ
ได้หมดถ้าสดชื่นไม่ได้ไม่ใช่ ไม่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 น่ารักไหมคะ
งานนี้คนที่หน้าบานกว่าใครต้องยกให้พระเอกตี๋สามีแห่งชาติเจมส์มาค่ะ เพราะมีแฟนคลับมายกป้ายไฟเชียร์กันแน่น จนถูกแซวว่าที่ไม่ยอมมีแฟนซักทีคงเป็นเพราะเกรงใจแฟนคลับ และไม่อยากให้เรตติ้งตกเพราะมีข่าวเรื่องสาวๆมาพัวพันหรือเปล่า
ตัวผมคิดว่าการที่ เรามีความรักเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีก็ คนที่บางท่านที่อาจจะมีความคิดอย่างนั้นก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับ เราก็ไม่ซีเรียสแต่ว่า เราก็ไปห้ามเขาไม่ได้เนาะอย่างถ้าเกิดมันจะมีความรักมันก็จะมี ถ้ามันไม่มีมันก็คงไม่มีครับผมแฟนคลับถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนอย่างเงี้ยเราก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก็จริงๆเราไม่ได้มีสเปคด้วยไงครับ เราก็เป็นคนที่แบบ ไม่ได้บล็อกไว้ว่าเอ้ยอย่างนี้ต้องใช่คือเราดูที่นิสัยมากกว่า
พระเอกหน้าตี๋ยังบอกอีกว่าถ้าเกิดมีคนรู้ใจขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็พร้อมเปิดตัวแน่นอน แต่ตอนนี้ขอเวลาโฟกัสเรื่องงานและเรียนอย่างเต็มที่ก่อนละกันนะคะ
เอาล่ะมาถึงเรื่องของเกรทวรินทร์กันบ้าง
ค่ะ
เกรทวรินทร์นี้เขาหยอดนักแสดงรุ่นน้องถึง 2 คนครับผมพรีมณนิดากับอาย กมลเนตรหลายคนก็เลยสงสัยว่านี่คิดไปซื่อกับน้องหรือเปล่า
เฮ้ยแต่มาดูเรื่องนี้ก่อนเรื่องน่ารักน่ารักน้องโปรดลูกของแม่เป้ยไง
ใช่
คือเราถามว่าหนูอยากมีน้องหรือเปล่าลูกไปดูดีกว่าว่าเด็กคนเนี้ยตอบยังไง
แท็กทีมออกงานแบบพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกทั้งทีแต่ดูเหมือนงานนี้น้องโปรดลูกชายสุดที่รักของคุณแม่เป้ยปานวาดกับคุณพ่อป๊อบนิธิจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่นะคะเพราะปล่อยให้แม่เป้ยพ่อป๊อบขึ้นเวทีกันเองส่วนลูกชายคอเล่นอยู่ข้างเวทีคนเดียวซึ่งสาวเป้ยก็ออกตัวว่าอาจจะไม่ใช่งานถนัดของลูกชายแต่สิ่งที่น้องโปรดกำลังชอบสุดๆตอนนี้ก็คือการเลี้ยงหนอนผีเสื้อค่ะที่ชอบหนักมากถึงขนาดต้องพกหนอนของเล่นติดตัวตลอดแต่พอถามว่าอยากจะมีเพื่อนเล่นเพิ่มอีกคนบ้างไหมน้องโปรดก็แสดงออกทางสีหน้าอย่างที่เห็นนี้ละค่ะ
อยากมีน้องไหมครับ
แต่เขาชอบแบบว่าชอบดูเจ้าขา น้องเจ้าขา น้องเปาเปา ชอบดูเด็กๆผู้หญิงอะค่ะแล้วชอบไปจับชอบไปแบบอยากอุ้มเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกัน <chuckles> จริงๆจริงๆเราก็พร้อมตั้งนานแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่มาเท่านั้นเองเราเอาตามธรรมชาติอะค่ะ
ด้านพระเอกผิวเข้มเกรทวรินทร์ที่แม้จะประกาศตัวมาตลอดว่าผมโสดครับแต่ก็ยังไม่วายมีข่าวกับสาวๆให้ต้องเคลียร์ทุกครั้งล่าสุดก็มีข่าวพัวพันกับนางเอกถึง2คนทั้งสาวอายกมลเนตรที่พักหลังดูสนิทกันมากขึ้นรวมถึงนางเอกรุ่นน้องพรีมรณิดาที่แม้จะแก้ตัวแก้ข่าวมาหลายรอบแต่ก็ยังขยันแซวรุ่นน้องคนสวยมากขึ้นทุกวันจนอดสงสัยไม่ได้ว่าอาจจะเป็นการขายขนมจีบหรือเปล่าคะ
คือจริงๆมันเห็นน้องโตขึ้นน้องก็สวยขึ้นไง ก็เลยทักทายอะไรอย่างนี้ แค่นั้นครับ อย่าเป็นข่าวไปเดี๋ยวน้องจะกลัวอายกมลเนตร อันนี้เป็นน้องรักมากๆคนหนึ่งก็ด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้วกับอาย แล้วก็ได้ถ่ายซีรีส์ด้วยกันด้วย มันก็เลยเหมือนแบบได้ไปท่องเที่ยวได้อะไรอย่างนี้ด้วยกันก็สนิทกันมากกว่าเดิมนะ แต่ว่า ก็อย่างที่เห็นครับไม่มีอะไรปิดบัง ผมยัง โสดและโสดสดสดมากอยู่เหมือนเดิม
ซึ่งไม่ใช่แค่สื่อเท่านั้นที่ถามเรื่องหัวใจของหนุ่มเกรทแต่ล่าสุดพระเอกคนดังก็ยอมรับว่าคุณแม่กุ้งที่ขึ้นชื่อว่าห่วงลูกชายสุดๆก็เริ่มออกปากถามว่าตอนนี้มีสาวคุยบ้างแล้วหรือยังเอ่ย
ทีนี้เราก็มาดูสำหรับเรื่องราวของยอดเงินบริจาคล่าสุดของเรานะคะซึ่งผ่านทางโครงการอสมทช่วยผู้ประสบภัยสานใจประชารัฐตอนนี้เนี่ยนะคะยอดเงินเกือบ26
ครับ
ล้านบาทแล้วนะคะจะบอก26 บาท
ครับผมอันนั้นน้อยไปนิดหนึ่งครับผม
<laughs> ซึ่งคุณผู้ชมก็ยังสามารถร่วมบริจาคกับเราได้อยู่นะคะหมายเลขบัญชีออมทรัพย์ค่ะเลขที่บัญชีนะ 015-0-21738-2 ค่ะ
ครับ
เราจะเปิดรับบริจาคและเปิดศูนย์บริจาคที่อสมทไปจนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ
ทั้งจำนวนเงินแล้วก็สิ่งของยังคงบริจาคได้อยู่นะครับแต่ว่าถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์รีบหน่อยนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่เราตั้งใจจะไปให้กำลังใจทุกๆคนที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้ก็คือกิจกรรม
ใช่ อ่าฮะ
ไนน์เอ็นเตอร์เทน ตลอดออนแอร์ครับ
นายตะเทนตลอนออนแอร์เตรียมซับน้ำตาชาวใต้คืนรอยยิ้มให้เด็กและประชาชน จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดทัพศิลปินร่วมฟื้นฟูจิตใจและโรงเรียนที่เสียหาย โรงเรียนที่ต้องการฟื้นฟู ส่งภาพความเสียหายและสิ่งของที่ต้องการผ่าน facebook.com/nineentertain ก่อนร่วมกันมอบรอยยิ้มให้เด็กๆ 5 กุมภาพันธ์นี้ที่เซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราช ร่วมฟื้นฟูโดย ผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องตราสามแม่ครัว สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้
เราลงไปกันหลายคนมากเลยคุณผู้ชมครับ ทั้งพวกเราทีม NineEntertain นะครับ ชาวอสมท ศิลปินดารา รวมถึงหน่วยแพทย์ด้วยนะครับเราจะลงไปให้กำลังใจทั้งจิตใจแล้วก็ตรวจสุขภาพร่างกายให้ด้วย
อืม ค่ะ
วันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้พบกันที่เซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชนะครับ
เอาล่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมเราจะลากันด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์ผ่านเสียงร้องของวงสุนทรภรณ์รุ่นใหม่ในวันปิดท้ายการแสดงในงาน9ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานและขอบคุณชุดพิธีกรจากกายสิทธิ์ด้วยนะคะ
ครับ คืนนี้นะครับเราจะกลับมาพบกับรายการ Nine Entertain Night Live กันในเวลาใหม่นะครับก็คือ 3 ทุ่ม 20 นาทีโดยประมาณนะครับและหลังจากนี้วันนี้เป็นต้นไปเราจะมี
อือหือ
Nine Entertain Night Live จันทร์ถึงอาทิตย์เลย 7 วันเต็มๆพบกันในเวลาใหม่นะครับส่วนตอนนี้เราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ